รีวิวหน่อยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการเรียนมสธนะครับ ตั้งแต่สมัครจนถึงสอบ การสมัครเรียนมสธนะครับ จะทำได้ 3 รูปแบบคือ 1 คือออนไลน์ ผ่านไปรษณีย์ แล้วก็ที่มสธหรือศูนย์ของมสธนะครับ วุฒิการศึกษาที่ใช้ก็เริ่มตั้งแต่ม.3 จนถึงปริญญาตรีได้เลย แล้วแต่ว่าเราจะยื่นวุฒิอะไร ความแตกต่างก็คือจำนวนวิชาที่จะต้องเรียนครับ อย่างตัวผมเองใช้วุฒิม.3 สมัครเรียนนิติศาสตร์ของมสธจะต้องเรียนทั้งหมด 24 ชุดวิชา ค่อนข้างเยอะเลยครับ 1 เทอมของมสธลงได้กี่ตัว ปกติแล้ว 1 เทอมจะลงได้ 1-3 ตัวครับ แต่ถ้าท่านใดขยันใน 1 เทอมนั้นสามารถลงเพิ่มได้อีก 1 ตัวเป็นสัมฤทธิ์บัตร และถ้าขยันมากมั่นใจว่าจะไม่สอบตก สามารถลงสัมฤทธิ์บัตรเพิ่มได้อีก 3 ตัว ในช่วงที่มีการสอบซ่อมครับ ดังนั้นใน 1 เทอมสามารถลงได้สูงสุดประมาณ 7 ตัวครับ แต่ยังไม่เคยลงถึงขนาด 7 ตัวนะ ตอนนี้ก็ลงแค่ 4 ตัวเอง มาที่คำถามต่อไปกันครับ แล้วสอบที่ไหนสอบยังไง การสอบของมสธจะมีให้เลือก 2 รูปแบบนะครับ สอบที่สนามสอบใกล้บ้าน หรือสอบออนไลน์ นอกจากนั้นก็จะมีการสอบ Walk in ครับ โดยจะเป็นการสอบก่อนสอบไล่ในภาคปกติ แต่เราจะต้องไปสอบที่มอนะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนเป็นบางรายวิชา ถ้าสอบผ่าน Walk in แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเข้าสอบไล่ในภาคปกติเลยครับ ทีนี้มาด้วยเรื่องต่อไปนะครับ ข้อสอบของมสธเป็นยังไง ข้อสอบจะมี 2 รูปแบบครับ เป็นปรนัยและอัตนัย ในบางวิชาจะเป็นข้อสอบเป็นปรนัยล้วน 80-120 ข้อ ส่วนวิชาของสาขานิติศาสตร์ จะเป็นปรนัย 60 ข้อ และอัตนัย 3 ข้อครับ อ้าว แล้วรูปแบบการเรียนมีแบบไหนบ้าง รูปแบบการเรียนของมสธจะแบ่งเป็นก.1 ก.2 ก.3 ครับ โดยก.1 เป็นแบบพื้นฐานเลยครับ เพื่อนๆจะต้องอ่านหนังสือเอง โดยมสธจะให้หนังสือมา 2-3 เล่มต่อ 1 ชุดวิชา แล้วก็แบบฝึกหัดให้เราสามารถอ่านแล้วก็นำไปสอบไล่เองครับ คะแนนสอบไล่จะเป็น 100% ครับ ส่วนรูปแบบก.2 และก.3 จะมีคะแนนเก็บเพิ่มให้ 40 คะแนน และไปสอบไล่อีก 60 คะแนนครับ และก.2 ก.3 คืออะไรก.2 และก.3 คือการเรียนที่มีรูปแบบการสอนเสริมเพิ่มเติมครับ โดยจะมีการเรียน 2 ครั้งต่อ 1 เทอม 1 ครั้งก็คือเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับ แล้วก.2 กับก.3 ต่างกันยังไง คือในการเรียนแต่ละครั้งจะมีงานกิจกรรมให้ทำก.2 จะเป็นกิจกรรมเดี่ยวก.3 จะเป็นกิจกรรมกลุ่มครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ การเรียนมสธลองเรียนกันดูนะครับ